การบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นการยาก การมาบังเกิดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การอุบัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศาสตร์แห่งการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นการยาก การเสด็จอุบัติขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ในโลกนี้ ย่อมเป็นการยากอย่างยิ่งที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าบุคคลที่จะมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะต้องเป็นบุคคลผู้มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่สุดประมาณ ที่เห็นวัฏสงสารนี้เป็นเหมือนคุกแห่งความทุกข์ ที่กักขังสรรพสัตว์ทั้งหลายไว้ การบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์จะต้องใช้เวลายาวนานมาก กว่าจะเจอบุคคลเช่นนี้ แต่เมื่อบุคคลเช่นนี้เกิดขึ้นแล้วในโลกก็ยังจะต้องใช้เวลาอีกยาวนานในการสร้างสมบ่มบารมีสืบเนื่องมาโดยลำดับ จนกว่าบารมีจะบรรลุถึงความสมบูรณ์ทุกประการ จึงจะมาอุบัติตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ก่อนจะมาบังเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ก็เคยเกิดมาเป็นมนุษย์เช่นเดียวกับพวกเรา พระองค์ก็ทรงลองผิดลองถูกเพื่อค้นหาหนทางพ้นทุกข์มาโดยตลอด ซึ่งในบางครั้งพระองค์ก็ได้พลาดพลั้ง ทำบาปอกุศลบ้างจึงต้องวนเวียนอยู่ในทุคติภูมิเป็นเวลายาวนาน ทำให้ระยะเวลาในการสร้างบารมีนั้นยาวนาน ยืดเยื้อออกไปแต่เมื่อพระองค์กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้มาสร้างบารมีอย่างเต็มที่ จนสามารถที่จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธองค์ที่ต้องการจะนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากคุกแห่งทุกข์นี้ไปด้วย ดังที่ได้ตั้งความปรารถนาไว้ตั้งแต่เริ่มคิดสร้างบารมีเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้สร้างสมบ่มบารมีมาเป็นเวลายาวนาน ต้องใช้ความภาคเพียรพยายามและกำลังใจเป็นอย่างมาก รวมกับความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างบารมีเพื่อมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยที่ไม่ได้ท้อถอยในระหว่างหนทางการสร้างบารมี แม้จะต้องเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน จนในที่สุดก็สามารถมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และทรงสั่งสอนสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ออกจากวัฏสงสารไปสู่พระนิพพานได้สำเร็จตามความปรารถนาที่ตั้งใจไว้ในการสร้างบารมี การมาบังเกิดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ละพระองค์ต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานมาก เพื่อฝึกฝนอบรมตนเองให้สะอาดบริสุทธิ์ทั้งกาย วาจาและใจสั่งสมบารมีให้บรรลุถึงความสมบูรณ์ทุกประการ สั่งสมความเป็นครูของโลกเพื่อจะมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายให้หลุดพ้นไปด้วย เพราะพระองค์ไม่ได้เกิดมาเพื่อตนเองเพียงคนเดียว แต่เกิดมาเพื่อที่จะยกตนและสรรพสัตว์ให้พ้นจากวัฏสงสารนี้ให้ได้ดังพุทธดำรัสที่ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้เป็นเอกเมื่อเกิดขึ้นในโลกย่อมเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมากเพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายความปรากฏแห่งบุคคลผู้เป็นเอกหาได้ยากในโลกบุคคลเป็นเอกเมื่อเกิดขึ้นในโลกย่อมเกิดขึ้นเป็นอัจฉริยมนุษย์ การกิริยาของบุคคลผู้เป็นเอกเป็นเหตุแห่งความเสียใจของคนเป็นอันมาก บุคคลผู้เป็นเอกย่อมเกิดขึ้นเป็นผู้ไม่มีที่สองไม่มีใครเช่นกับพระองค์ไม่มีใครเปรียบ เป็นผู้เลิศกว่าสัตว์ทั้งหลายความปรากฏแห่งบุคคลผู้เป็นเอกเป็นความปรากฏแห่งจักษุใหญ่แห่งแสงสว่างใหญ่แห่งความรุ่งโรจน์ใหญ่แห่งอนุตตริยาหกเป็นการกระทำให้แจ้งปฏิสัมภิทาสี่เป็นการแทงตลอดธาตุเป็นอันมากและธาตุต่างๆเป็นการทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลสกทาคามิผลอนาคามิผลอรหัตผลบุคคลเป็นผู้เอกเป็นไฉนคือพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังพุทธดำรัสจะเห็นได้ว่าการอุบัติขึ้นในโลกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ถึงแม้จะมาบังเกิดขึ้นได้เพียงครั้งละพระองค์เดียวเท่านั้นไม่สามารถมาตรัสรู้ได้คราวละมากกว่าหนึ่งพระองค์แต่การมาตรัสรู้ของพระพุทธองค์ก็เป็นประโยชน์เกื้อกูลและนำความสุขมาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างมากมายเพราะเมื่อเสด็จอุบัติตรัสรู้ในโลกแล้วทรงสั่งสอนสรรพสัตว์ทั้งหลายให้เกิดปัญญาเข้าใจความจริงอย่างที่พระองค์ทรงรู้แจ้งเห็นจริงได้แล้วเพื่อให้สรรพสัตว์ทั้งหลายออกจากวัฏสงสารไปสู่พระนิพพานพ้นจากทุกข์ทั้งปวงตามความปรารถนาที่ตั้งใจไว้จึงทำให้พระองค์ทรงเป็นเอกบุคคลที่ไม่มีใครเสมอเหมือนในทุกๆด้าน นอกจากนี้ยังทำให้โลกได้อนุตตริยาคือได้สิ่งที่ยอดเยี่ยมหกอย่างได้แก่ ทัศนานุตตริยการเห็นยอดเยี่ยมคือการได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สวนานุตตริยการฟังยอดเยี่ยมคือการได้ฟังพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ลาภนุตตริยการได้ยอดเยี่ยมคือการได้ศรัทธาเชื่อในคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สิกขานุตตริยการศึกษายอดเยี่ยมคือการได้ฝึกหัดตนตามหลักไตรสิกขา ปาริจริยานุตตริยการรับใช้ยอดเยี่ยมคือการได้รับใช้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการฝึกหัดตนตามหลักไตรสิกขา อนุสาสาตานุตตริยการหมั่นระลึกถึงยอดเยี่ยมคือการหมั่นระลึกถึงพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
Тэнгэр оршихуйд гэгэрэл авчирна. When we saw Kabusha, when we saw Kabusha, when we saw Kabusha.
ซึ่งกว่าที่จะทรงค้นพบทางสายกลางหรือที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาที่เป็นทางเอกสายเดียวและเป็นความยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงค้นพบและปฏิบัติได้รับผลสำเร็จเรียบร้อยแล้วนั้น จะต้องอาศัยความเพียรพยายามและกำลังใจอย่างมากด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเป็นพระพุทธเจ้า ถึงแม้ระยะเวลาในการสร้างบารมีจะยาวนานเพียงใด กว่าบารมีจะสมบูรณ์พร้อมทุกประการ ก็ไม่ได้ท้อถอยในระหว่างการสร้างบารมี บุคคลนั้นก็จะมาอุบัติเพื่อตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วทรงยังประโยชน์เป็นอันมากแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ด้วยการแนะนำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายรู้จักทางหลีกพ้นจากโอฆสงสาร แล้วไปสู่พระนิพพาน ฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่าบรรดาผู้ที่ทำประโยชน์ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายในภพสามนี้ ผู้ที่จะสามารถทำได้เท่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นไม่มี และผู้ที่จะทำประโยชน์อย่างมากมายที่แท้จริงอย่างนี้ หาได้ไม่ง่ายในโลกใบนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงเป็นเอกบุคคล ที่ไม่มีบุคคลใดเสมอเหมือนและเกิดขึ้นได้ยากยิ่งในโลกดังพุทธดำรัสที่ตรัสการอุบัติขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เป็นการยากว่า กิจโฉพุทธทานะมุปทาโท การอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นการยาก ติดตามตอนต่อไป กดถูกใจให้เป็นกำลังใจ สาธุได้บุญ แชร์ต่อเป็นธรรมทานได้บุญมหาศาล ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ โรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ สิริขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุ
Амгалан хосоо бид бүгдээрээ тамагайд хүрнэ. Мөнхийн амгалан тамагай, мөнхийн амгалан тамагай, мөнхийн амгалан.